เป็นไร ฮะ เป็นไรเนี่ยควันท่วมเลย เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง คือเป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง
ควันมันไหล
เอ้ยเอาลองเบิ่งนะ
แยกเลย ใส่น้ำมันก่อน
มันดับบ่ได้ติ เจ้าคือสิอ่อนแท้ ฮะ
อันนี้ก็บ่ได้วะ
สวิตช์ไหมมันมีสวิตช์ไหม
สวิกใส่อ้ายสวิกใส่
โอ้ดับบ่เป็นเลยไหม
มันโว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 ต้องเอาผ้าอัดเต็มที่เลย
เอ้ดับบ่เป็น
มันอัพโอ้ยอัดดับบักโดดมันยังดับนี่
ฮะ
อัดจนมัน อันบ่ได้นี่
นี่รถคันนี้จอดประมาณ10 กว่าปีนะครับเนี่ย จำได้ไหมรถคันนี้ ซื้อมาจากมุกดาหารเป็นรถประมูล อ๋อสตาร์ทเบิ้งมันดับบ่ได้จังไดเบิ้งอาจารย์สิบอกวิธีดับ นั่นเห็นบ่ แต่คอยมาซื้อก็ดับเองแล้ว
เกินไป
เอาไหม
น้ำมันหมดปั๊ม
ฮะ
น้ำมันหมดปั๊ม
ก็แยกตัวเนาะ
แยกดีๆเลย
จอดนาน
โอ้มันควนออกฮอดเกียร์อยู่
อ๋อฮอตเกียร์พูดบ่
เฮ้ยออกควน
ว่าสั่งแหละ
มันจอดโดนเนาะ
นี่นี่นี่ตัวดับนี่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 
เออก็ตัวดับรับนี่ครับมันกดแล้วมันบ่ดับนี่ มันอันนั้น
อย่าอ่อนอย่าอ่อน
มันบ่ได้อ่อน
เอา เร่งมาปะเนี่ย มันได้แล้ว เฮ้ย อย่าปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันข้างล่างมาข้างล่างมา เอ๊ะ ดับไหมอย่าเพิ่งดับดับ แม่บ่ดับเลยบ่ เอ๊ะเขาดับดับตรงล่างมา โอ้ควันเขาแล้วเอ๊ะเฮ้ยเอ๊ะ แม่ดับบ่ได้บ่เฮ้ย แม่ ดับปั๊มมา เจ้าอย่าเอามืออัดมาเอามืออัดด้วย เจ้าอย่าเอาผ้าอัดมา เอ๊ะ เจ้าอย่าเอาผ้าอัดมา โอ้ย เจ้าคือบ่ผ้าอัด เบิ่งกันนะ ดับกันนะ
บ่ดับแม่
ปล่อย ปล่อยเลย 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 เดี๋ยวมันดับเอง ปล่อยเลย ปล่อยเลย อ่อนครับแล้วว่ะ
โอ้ย บักบอลคือบ่เฮ็ด บักบอลน่ะนะ ฮะ มันคือบ่เฮ็ด บักบอล
นี่ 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 ตัวนี้นี่ นี่ นี่ มันใช้ระบบสวิตช์ตัวนี้ นี่
เสียงใด
ถอดออกเลย
ฮะ
อุ้ย
มันต้องมีสวิตช์ พวกนี้มันมีสวิตช์ดับของมันต่างหากเด้ เนี่ย
โอ้ บ่แม่นนะ ตัวนี้
เป็นคือ 120 นี่ ไล่น้ำมันจังใดเดี๋ยวนี้ นี่ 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 มันออกมาจากปั๊มนี่ เจ้าต้องมาดับพี้ พี้ พี้ นี่ ดับนี่ นี่ มันมีสวิตช์ดับอยู่ เจ้าเชื่อข้อยนี่ เอ้า
สวิตช์มัน นี่ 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 บ่สตาร์ทบ่ไร
นี่ ดับนี่
บ่เอา บ่เอา บ่เอา
โอ้ย สตาร์ทเลย อ่ะ ไง สตาร์ท
เลย เลย
นี่ ดับนี่ มันจะเป็นคือระบบของอันนั้นนี่ นี่ นี่ ดับนี่ นี่ ดับนี่
ใส่ระบบไฟข้างในคือเก่าตัว
เอา มันบ่ได้ใส่ดอกนี่ มันปิดนี่ ดับเลย โอ้ย เสื้อคนรถเป็นยังเดี๋ยวนี้ สายแต่อารมณ์อยู่เดี๋ยวนี้ แม่นสวิตช์ สวิตช์นี่แม่
กูอยากมันบ่ดับ
นี่ตูดมันแล่นมานี่ นี่ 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 เสื้อข้อยนี่
กูก็จักอยู่ กูก็ว่ามันเข้าหั่นแล้ว มันคือทั้งมีทั้งสายนี่ ทั้งสายนี่พุ้นน่ะ
นี่มันดับนี้เว้ย อย่าอ่อนเลย
ปิดตรงนี้ดับเลยครับ
เอ้า มันเสื้อข้อยนี่ เครื่องรุ่นนี้มันหายากเด้นี่ เครื่องรุ่นนี้
ลากไว้
ฮะ เอาก็หาวังดับเหรอ นี่เสื้อข้อยเลย นี่ นี่ตัวนี้แหละตัวดับนั่น นี่ นี่ เอาไว้หลุดแล้วนั่น เนี่ย ตัวสวิตช์ตัวนี้น่ะ นี่ เลยมันเร่งเองนี่ ตัวนี้นี่
บ่ปีก
มันกึ่งไฟฟ้าเขาว่าเดี๋ยวนี้
ปีกผีเสื้อมันห่างโพด
บ่แม่น บ่เกี่ยวกันดอกปีกผีเสื้อนะ เจ้าปิดตัวนี้แล้วมัน พี่ มันดูดพี่เด้บัดนี้ พี่ พี่ มันดูดพี่ เจ้าปิดอันนี้เห็นบ่
ต้องปิด
บัดนี้อากาศมันมาแล้วพี่ มันก็เลยนั่น เสื้อนี่
มันต้องปิดตรงพุ่นนำ
เออ
แล้วเราจะสาเหตุแล้ว ถอดออก
ถามอาจารย์นี่
เซาะล่าง
ปิดซื่อๆ ควันเลยว่ะ
โอ้ย ควันมันออก เจ้าปิดบ่ดีซื่อ เจ้าปิดนี่อ่านออกได้ไหมนี่ แม่นี่ แม่นี่ตัวนี้
เที่ยงดีปานนี้
เผาหัวได้เลย
โอ้ย เครื่องรุ่นนี้มันได้เผาอยู่แล้ว